สวัสสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ วันนี้ย่าก็แต่เช้ายังไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ ก็ วันนี้ก็ขอ แจ้งนะคะ ให้ เอฟ ซี ทราบแล้วก็เพื่อนๆที่นาจำปาดงนะคะ ก็โทรมาถาม พอดีเมื่อคืนอยากกินข้าว กับ แกงหมูค่ะก็เลยตีสองท้องเสีย อ้วกประมาณสิบครั้งนะคะถ่ายประมาณเจ็ดครั้งเราก็เลย ส่งโรงพยาบาลค่ะ พอมาที่โรงพยาบาลเต่างอย เพื่อนก็ให้นอนโรงพยาบาลเลย ค่ะก็นอนตรงตอนนี้ก็ย่าก็อยู่ ที่โรงพยาบาลเต่างอยนะคะอาการก็ดีขึ้นแล้วค่ะพอดี เข้าน้ำเกลือ ค่ะ หมดไปแล้วหนึ่งกระปุกค่ะแล้วก็กระปุกที่สอง ค่ะกระปุกที่สองที่นี่แหละจะตาบที่กระปุกที่สองที่ที่ใส่อยู่ค่ะ ก็ใส่ ก็ ค่ะ ก็พ่อชิพามา พอดีแอนก็ไปจำปาดงเมื่อวานก็ไม่คิดว่าแม่จะได้เข้าโรงพยาบาล เนาะนี่แหละคือความเจ็บไข้ มากกอกก็ได้นอนโรงพยาบาลเลย ค่ะตอน ย่าว่าอยู่หลังปีใหม่ รับปีใหม่ย่าไม่สบายไอ ไม่สบาย ช่วงปีใหม่ แต่หลังปีใหม่ปีใหม่มาได้เข้าโรงพยาบาล ล้าง ฟาดเคราะห์ไปเนาะ เอฟ ซี ค่ะ ก็แจ้ง เอฟ ซี นะก็ดีอาการดีขึ้นแล้ว ตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาล น้องผู้ก็โทรมาถามว่าจะได้รำด้วยไหมพรุ่งนี้วันพุธ ก็คงจะกลับไปไม่ทันพอดีเมื่อเช้าหมอนัดที่ที่ นัดความดันนัด ตรวจประจำปี ก็ไม่ได้ไป เพราะว่า ได้มานอนโรงพยาบาลเต่างอยก่อน ค่ะ ค่ะก็ตามนะคะลูกชายก็กลับไปบ้านแล้วขึ้นไป เอาของ พอดียาความดันก็ไม่ได้เอามา ยาลดไขมันยาประจำก็ไม่ได้เอามามาแต่ตัว นึกว่าจะไม่ได้นอนโรงพยาบาลแต่มาถึงโรงพยาบาลหมอให้นอน ดูอาการก่อน ค่ะเพราะว่ามัน มันอาเจียนหลายครั้งแล้วก็ถ่ายหลายครั้งก็หมอก็ จะตรวจดู ว่า สาเหตุอะไรที่อ้วกอ้วกอ้วกจน หมดแรงเลย ค่ะ ก็ฝากขอบคุณ ทุกท่านนะคะที่ถามมาเป็นกำลังใจว่าทำไมไม่เห็นย่าชิวันนี้ยังไม่มีคลิปเลย ก็เลยจะทำคลิปนี้เป็นแจ้ง เอฟ ซี นะคะว่า ย่านอนโรงพยาบาล ที่เตางอยนะคะนอนโรงพยาบาลเตางอย ก็ได้เบอร์สิบเอ็ด เตียงเตียงสิบเอ็ดนะคะ เพราะเมื่อวานก็ ไป กับป้าอยู่ไปเยี่ยมลุงที่นครพนมกับป้า กลับมาแล้วก็เลยลงที่ กกอกค่ะก็วันนี้ว่าไม่คิดว่าจะได้มานอนโรงพยาบาลคิดว่าจะไป ดูสวนตาชาญ ไปดูผักตาชาญข้าวโพดตาชาญมันโตหรือยังอะไรหรือยัง ว่าจะไปถ่ายให้ เอฟ ซี ดูแล้วจะไปดูสวนยางป้าด้วยแล้วก็ กกอกก็ มี นี่ด้วยเนาะนะคะก็เลย ไม่อยู่ก็เลยตัวเองก็ได้เข้าโรงพยาบาลพอดี ค่ะ ก็ก็คงจะ หายดี ค่ะก็หาย ดีขึ้นเดี๋ยวย่าจะแจ้งว่าวันไหนจะได้กลับจำปาดง ก็คงจะ ฝากให้เพื่อนๆดูแลนะคะดูแลให้ ก่อนนะคะสวน สวนแตงสวนผัก สวนแตงสวนผักนะคะแล้วก็ ต่างๆนะคะก็ให้เพื่อนๆดูให้ เมื่อวานก็มา บนเหลือดูบนเหลือบนรอด ที่บ้าน ป้าก็พาไปดูป้าก็ไปดูส่องบุญเหลือบุญรอด อ้วนนะ เอฟ ซี ค่ะ อันนี้ก็แม่อาชีก็คงจะ ไปเกี่ยวหญ้าให้นะคะทุกวันเพราะว่าที่กกอกหญ้าเยอะ หญ้าทั้งลำทั้งหญ้าทั้ง ฟางแห้งด้วยนะคะก็กินเยอะมาก ค่ะ ส่งท้ายปีต้อนรับปี ปีนี้ยาก ก็ดีขึ้นแล้ว พอดีแกงหมูย่ากินคนเดียวย่าก็เลยท้องเสียคนเดียว ลูกก็ไม่ได้กินด้วยเขากิน เขากินทอดไข่ เมื่อวานก็ได้ไข่ ไข่ยักษ์นะคะมาต้อนนะคะ บี เอ็ม มินน้อยนะคะแล้วก็ น้อง อายุแล้วก็น้องอาชินะคะเมื่อวานมาจากบ้านลุงเต่า ไข่ ไข่ไดโนเสาร์นะคะเมื่อวาน ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจ ช่วยสั่งผลิตภัณฑ์สินค้าของมนโอมโฮมซับด้วยนะคะ ก็มีลุงป้าปลาร้านัวนะคะแล้วก็ทีพีสกีน แล้วก็ครีม บำรุงผิวนะคะ ครีมโลชั่นนะคะโลชั่นบำรุงผิว โลชั่นกันแดดนะคะสั่งได้นะคะ ในนามช่องย่าอาชิกกอกด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะลุงป้าปลาร้านัว แซ่บอีหลีนะคะแล้วก็สบู่ฮานิโซฟนะคะสั่งได้นะคะ เอฟ ซี ส่วน ล่าสุดนะคะอาการของย่าชินะคะก็ดีขึ้นเป็นตามระดับแล้วนะคะก็ ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ที่ถามมาไม่เห็นคลิปย่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างไม่เห็นคลิปย่าเลย ก็นี่แหละ ย่าก็แจ้งให้ เอฟ ซี ทราบนะคะ มานอนโรงพยาบาล นะคะ เต่างอย ขอบคุณ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ